กำลังเที่ยว 3 luangprabang เลย ตู้โดยสาร วง แลกตังค์ที่ โค้งสวน สุธิกร จุดที่ก่อน สอง เป็นร้านพักห้องสเตย์ มันก็ใช้ได้นะครับ มีสายเช่า reception หล่อนะ ห้องพักคืนละ900มีอาหารเช้า น่าจะเป็นของคนเวียดนามนะ มีทีวีมีตู้เย็นมีเซฟ ห้องน้ำสีชมพู สุธิกร เดินไปพระธาตุพูสีก่อน ที่เสื้อผ้า ร้านขาย เบเกอรี่ อะไรเนี่ย ข้าวเปียก ธนาคาร พัฒนาลาว สาขาหลวงพระบาง สา อะไร เห็นสวรรค์ ร้านอาหารก็มี ที่นั่น เก่าดีตึกเก่านี่ วัดวิชุนราช เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดีแวะดีกว่า บ้าน บ้านไหน ข้างล่างซ่อมแซมอยู่ ร้านข้าว ร้านจีนนะ <laughs> แมงโก้รีสอร์ท ปิ้งอ้าว เล็บ สปอร์ตบาร์ เย็นเรียก <laughs> โอ้ร้านอะไรวะ น่ารักนะ เรือนพัก มาแล้วครับ ทางขึ้นพระธาตุพูสี แม่อันนี้วิวดีวิวแม่น้ำ ต้นไม้ใหญ่ ให้เลย รอยตีนพระบาท รอยเท้าพระอ๋อ พระพุทธบาท รอยตีนพระบาท อันนี้อะไร ไหนอ่ะ แวะ รอยพระพุทธบาท มองไม่เห็น อ๋อ นี่โอ้ใหญ่ พระพุทธบาท พระสังกัจจาย เอาลงถ้ำ ซื้อปีอะ อะไร20,000คนไทยต้องซื้อปะ
ซื้อคือกันเลย ซื้อทุกคน
ทุกคน 20,000
ไม่แล้วครับ
นะครับ
ผู้หนึ่งสาวคนเข้าใจเลยใครผู้หนึ่งสาวคน
ครับ17 15ร้อนแล้ว วิวจาก บนพระธาตุพูสี วิวฝั่งแม่น้ำโขง
就是个儿，我们回去是从那条回去。
对。
哦，那条就是走到那个。
ถึงแล้ว พระธาตุพูสี เหนื่อยๆเลย คน รอ ตากแดดกัน ก็จีนนะ มาอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ ตลาดกลางคืน อยู่ตรงนี้ นี่วัดอะไร อืม อ๋อ หอพระป่า ตอนนี้ อ๋อ ขี่จักรยานดีกว่า โอ้ยมาพักแถวนี้แล้วก็ดี บอกว่าแถวนี้มันเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารต่างประเทศ เซน่าสเต็กเฮาส์ หิวข้าวเลย กินสเต็กเดียว มีแต่ฝรั่ง ไหนคนลาวเที่ยวแถวไหนอ่ะ ไปหาที่คนลาวเที่ยวดีกว่า ฮะ มาเลยหมูกระทะ โอ้กิน อ๋อทางนี้ จะเป็นโซนอาหารเลยนะ อ๋อ อันนี้เป็นโซน เป็นโต๊ะ สำหรับ เอามา ตำยำ แซ่บหลาย เห็นไหม ร้าน ร้านกันเอง มาฝั่งโน้นจะเป็น โอ้ปลาปิ้ง เขียวหวาน ไส้อั่ว ไก่ย่าง ย่างนี้ไหมเนี่ย ปิ้งจีน ร้านข้าวปุ้น ปลาเลยไหมเนี่ยเอาเนื้อ ปิ้งจีน เป็นตา ยำ แต่ยำ อะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยว
เสียตังค์เพิ่ม
สวน ลาดแรง โอ้ร้านอาหารเยอะ กินไม่ถูกเลย
แมนไซเอิร์ดนั่งสิ